แต่ละคนอ่าคิดไว้คิดไว้
อ่า ครับ
โบนัสต้องทำท่านี้
เออโบนัสโบนัสไม่ไม่ยิงตรงนี้ครับ จะมีการดวลจุดโทษนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการยังไม่สั่ง
ฟังกรรมการก่อน
กรรมการขั้นสั่ง
ครับมาโบนัสไว้ตรงนี้อ้าว โบนัสยิงหาลา เอาวางบอลวางไว้กับพื้นเออ
บอกมันบอกมันมันบักยิงทุ่ม
ไม่วางไว้กับพื้นดิเออบอลเตะอย่าเพิ่งเตะนี่ครับผู้รักษาประตู เดี๋ยว เดี๋ยว กลับกล้องก่อน มามือประตูชาโดนะอ้าวโบนัสจะเป็นคนยิงครับคนยิงก่อนมัว อ้าวยิงเข้าเราดีใจพร้อมเด้อถอยออกก่อน เตรียม ยิงเอา แม่เอาโอ้ดีใจดีใจ เอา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 ไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาท่าดีใจไหมก่อน เฮ็ดกระโดดจังไหนเขาดีใจเมื่อกี้เขายิงเขาจังไหน จึกจึกจึก อ้าวครับโบนัส
ต่อคนต่อไป
อ่าโบนัสยิง
ไปยิงต่อไป
เอา อีโป้ อีโป้ยิงแล้วแม่ ดีใจ อ้าว คนที่สอง ไทเกอร์ครับ โสโบนัสดีดีใจดีกว่ามัว เอาให้โบนัสดีใจอีกครั้ง เอา
เอาโบนัสไปยิงประตูแล้วก็ท่าดีใจดีกว่า
โบนัสมา โบนัสมายิงอีกเร็ว เออเปลี่ยนได้แล้วจะเปลี่ยนท่าไหน
มันมักมันมักย้อนย้อนยิง
เออ ไม่เปลี่ยนท่าดีใจได้แต่ยิงเหมือนเดิม มาโยนไม่ได้ลูกพอลูกจุดโทษไปจับมันก็ฟาวดิ เดี๋ยวจะตั้งให้ครับ นี่เอา เอา ครับเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงนกหวีดก่อน อ่า โบนัสอ้าวเตรียมตัว ยิง โอ้รอดเข้าเอาดีใจไหนมาเนี่ยดีใจไหนมาเนี่ยตึงตึงดึงตึงดึงตึงดึงโอ้ท่าเมาหลอกขาว อ้าวครับนี่ ท่าไหนท่าไหนเอา ดีใจท่าไหน เอ๊ะท่าเมาหลอกขาว
ไปเตะเข้าประตูไม่เอามินนี่มาเตะ
มินี่
ไปมินนี่ไปเตะ
มินี่จะเตะนะครับ
ไปไปไป
เอาเลี้ยงไป เลี้ยงไปมินี่
ไปยิงเร็ว
เอา น้องมินี่ดูท่าดีใจน้องมินนี่นะครับ เอา
เอาอีกเอาอีก
เอา
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อ้าวดีใจทำยังไงท่าดีใจ ดีใจอ้าวเอ เออ เอาครับ จบคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้
It's terrifying. That we're meant to be.